โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับสวัสดีครับ อยู่กับครูคริส Channel นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนท่ามั้งแต่แต่นักเรียนตอนที่ที่นักเรียนเดินผ่านผมครูก็ครูคริส Channel ผมก็จะทำท่านี้ให้ เหมือนเหมือนกับพวก แรปเปอร์อ่าเหมือนพวกแรปเปอร์ของฝรั่งครับ Yo hey one two three ไม่ได้เป็นคนเนี่ยพอมาจากนี้นะ ท่าทางนี้นะครับครูคริส Channel นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของขวัญนะครับ ที่นักเรียนให้นะครับ คราวนี้จะเป็นรีวิวแยกของหูฟังเออ นักเรียนเขารู้ว่าผมนะครับ เป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากนะครับ เขาก็เลยซื้อหูฟังตัวนี้มาให้นะครับ เป็นหูฟังเขาเรียกอะไรนะ หูฟังหูฟังบลูทูธนะครับ อ่า ซึ่งยี่ห้อของมันก็คือยี่ห้อ Soundpeats นะครับ อ่า นี่ยี่ห้อ Soundpeats นะครับ คราวนี้เราจะมาแกะกล่องดูว่ามันมีอะไรก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมจะไปใช้นะครับ อีกสักระยะหนึ่งผมถึงจะเอามารีวิวว่ามัน มี จุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ผมขอไม่พูดข้อเสียนะ ผมเชื่อว่าทุกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ย พูดเลยครับ แม้กระทั่งมือถือ แม้กระทั่งแบบมือถือกล้องถ่ายรูปอะไรก็ช่างนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่าง จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะครับ เหมือน gaming phone ยกตัวอย่าง gaming phone คุณแน่นอนคุณซื้อ gaming phone มาเก่งเรื่องเล่นเกม แต่ข้อเสียมันจะคือแย่เรื่องกล้อง เออ อันนี้คุณต้องทำใจ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อแบบ lifestyle phone มาเหมือนพวกแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ เหมือนกับตัวมือถือที่ผมใช้อัดตอนเนี้ย ถ้าเป็น ห้า ปีก่อนนี่คือเก่งมากนะครับ อ่า เพราะผมซื้อมาใช้มันมา ห้า ปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังใช้อัดวิดีโออยู่ มันเป็น lifestyle phone นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมือถือเนี่ย ห้า ปีแล้วกล้องมันยังดีอยู่ ยังปรับแสงยังโน่นนั่นนี่ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องตามเวลาครับ แต่มันก็มีข้อดีแล้วมันก็จะมีข้อเสีย ทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ จะมีข้อดีและข้อเสีย ส่วนอันนี้ ผมจะพูดแต่ข้อดีนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงข้อเสียของมันเลยนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสีย คนทุกคนมีทั้งข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเค คราวนี้เราจะแกะกล่องดูครับว่าในกล่องนี้มีอะไร ก่อนที่จะไปใช้นะครับ อ่ะดูปะ แกะเลยนะ ผมกรีดไว้แล้วนะครับ แกะปึ๊บ เฮ้ย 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 ผมอยากทำโบ๊ะบ้าเหมือนกับช่อง ช่องช่องหนึ่งอะ <laughs> ผมกลัวโดนเขาว่า <laughs> อยากทำแบบเขาแต่ว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเขาบอกขี้ก๊อป โอเคครับ อ่ะนี่ แกะแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้ในกล่องนะครับ อ่า จริงๆกล่องเขาทำ ทำดีมากนะครับ กล่อง เออ ผมว่าทำไมเขาชอบดม เออ มันจะมีกลิ่นของมันนะ อ่า นะครับ นี่ เปิดออกมาครับ เฮ้ย นะครับ แล้วก็จะมี serial นะครับ อ่ะ ผมลืมเคลียร์โต๊ะ ผมรีบนะ จ <laughs> ริงๆเนี่ย อีกสักยี่สิบนาทีเนี่ย ผมต้องไปทำอย่างอื่นละนะครับ โอเค นี่ครับ กล่องมาพอแกะตัว packaging ข้างนอกนะครับ ก็คือกรอบนอกเนี่ย มันจะมีกล่องสีดำข้างในแบบนี้ นี่ คราวนี้มาดู มันเปิดไง เริ่มรู้สึกเหมือนคนบ้าพูดกับกล้อง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะ เปิดผิดซะด้วย เปิดผิดด้าน อ่า นี่ไง มีด้านเปิดทางนี้ เอ้ย นี่ อ๋อ เฮ้ย เฟิร์มแวร์อัปเดต เฮ้ย อุ้ย โอ้โห อันนี้เป็นใบคู่มือการใช้ครับ เขาบอกว่ามันมีการใช้เฟิร์มแวร์อัปเดตได้ด้วย เฟิร์มแวร์อัปเดตก็เหมือนกับอัปเดตตัวเครื่องมันนั่นแหละครับ อัปเดตฟังก์ชันภายในนะครับ ฟังก์ชันแปลว่าอะไร นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ <laughs> เป็นครูภาษาอังกฤษยังไงไม่รู้ ก็มันใช้ทับศัพท์ได้อะเออ นะครับ อ่ะ คราวนี้ โอ้ ข้างในนี่ครับ นี่ นี่ อันนี้เป็นตัวหูฟังครับ แล้วก็มีซองมาแบบอย่างดีเลย โอ้ เฮ้ย ของดีอ่ะ เฮ้ย ผมไม่คิดว่านักเรียนจะซื้อของดีให้ผมขนาดนี้ ผมไม่ได้หวังอะไรเลยนะ โอ้ เฮ้ย ดูครับ มันจะมีซองครับ ตัวกล่องข้างนอกเนี่ย ผมว่านะ ผม ผมเอาคลิปนี้ลง ผมว่าผมโดนแซวเยอะเนี่ย <laughs> ผมว่าผมได้ ผมได้หงุดหงิดนักเรียนอีกแน่นอนเลย นักเรียนชอบแซว บางทีแซว ไอ้พูดถึงเรื่องครูคริส Channel ผมโอเคผมรับได้นะ แต่ว่าแบบว่าแซวพูดไปพูดมาวนไปวนมาอะ เป็นใครใครก็รำคาญอะ เหมือนแมงวันอะ เป็นคุณคุณรำคาญไหม เออเป็นผมผมรำคาญนะ <laughs> โอเคครับ ชิป อ่ะ คราวนี้นะครับ อ่ะ แกะซองนะครับ แกะซอง นี่ เฮ้ย นี่ ก็จะมีสัญลักษณ์ของเขานะครับ ก็คือนี่ นี่ Soundpeats นะครับ อ๋อ ที่ชาร์จจะอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นที่ชาร์จเป็นแบบของ Type C นะครับ คราวนี้กล่องเนี่ย ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เป็นพลาสติกนะครับ ที่ทำเป็นลายหนัง เออ ดีครับ จับ จับ จับติดมือดีนะครับ คราวนี้เปิดมาปุ๊บ อ่า ก็จะมีหูฟังสองด้านครับ เป็นแบบเท่ๆเลย อ่า นี่ครับ เป็นคล้ายๆกับอันเก่าที่เคยใช้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีซีลตัวนี้มาครับ ซีลตัวที่ชาร์จมาให้ เพราะว่าผมคิด คิดว่าทำดีนะครับ ไว้จามก่อนได้ไหม <coughs> ว้ายจาม <laughs> นะครับ ผมคิดว่าเขาทำดีนะ ผมขอวางนี้ก่อนนะ อ่ะ ก็จะเป็นตัวหูฟังมาแบบนี้ครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเนาะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขา อ่ะ พอเป็นสัญลักษณ์ของเขาเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้เป็นยางใส่หูนะครับ แล้วก็เขาซีลตัวนี้มาไว้ครับ ซีลตัวนี้ก็คือที่ชาร์จ มันจะเป็นแผ่นแท่นชาร์จ ผมว่าเขาทำถูกนะ พอเขาซีลตัวนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ย นั่นแปลว่าแบตเตอรี่ของหูฟังเนี่ยจะไม่เสื่อมนะครับ เออ เขาทำดีนะครับ อ่ะ เขาทำดีมากเลย โอเค เนี่ยครับ ตรงนี้เขาซีลเนี่ย ถ้าเกิดเอาอันนี้ประกบก็จะเห็นเลยว่า ตัวนี้ นี่ ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ย ตรงที่เขาซีลเนี่ยมันตรงกับตรงที่ชาร์จพอดีนะครับ ตรงกับตรงที่ชาร์จพอดี นี่ โอเค คราวนี้เราจะแกะดูครับ เดี๋ยวลองแกะก่อน แกะแล้วลองใส่ดูนะครับ เอาชึบ อ่า โอเค อ๋อพอดีหูมากเลยครับ พอดีเป๊ะเลย อุด อุดตรงช่องหูพอดีเลยนี่ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไง โอ้ เออ จะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ เออ เหมือนเขาบล็อก บล็อกเสียงอะน่าจะโอ้ เออ นี่ครับนี่ เออ พออย่างนี้ปุ๊บหูมันจะเหมือนอื้อ อื้อๆนิดนึง เพราะว่า ถ้าเกิดใส่หูฟังแล้วหูอื้อแบบนี้ไม่ใช่แบบ เฮ้ยเขาทำไม่ดีนะ ผมจะบอกว่าเขาทำดีครับ อันนี้มันจะช่วยในเรื่องของ ตรงนี้ นี่เขาบอกว่ามันมีระบบของ noise cancelling นะครับ ตรงนี้ noise cancellation ก็คือการ การเขาเรียกอะไร การปิดกั้นเสียงรบกวนนะครับ เออ ดีมากเลยเนี่ย เออ สวยนะ ผมว่า เออ เจ๋งอ่ะ เออ นักเรียนซื้อของดีให้ครับ เออ โอเค พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ คราวนี้เราจะมาดูในส่วนต่อไปนะครับ นั่นก็คือของที่แถมมายกเว้นหูฟัง นอกจากหูฟังแล้วเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับ ปิดไปก่อน โอเค ของที่เขาแถมมานะครับ นอกจากหูฟังแล้วเนี่ย มันจะมีตรงนี้ อ่า ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้ผมแปะไว้ ผมชอบทำอย่างนี้ ผมชอบเก็บทุกอย่างไว้ คราวนี้เปิด อ่า เป็นกล่องครับ ข้างในตรงที่แบบ โอ้ ตรงที่ผมแปะไว้คือคู่มือครับ อ่า คู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะมี น่าจะมีสองภาษาแหละ อุ๊ย อ๋อ เฮ้ย มีหลายภาษาครับ นี่ มี มีทั้งอังกฤษ เดนมาร์ก ฝรั่งเศส เอ่อ สเปน อิตาลี ญี่ปุ่น จีน แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห หลายภาษาอยู่นะ แต่ผมก็อ่านได้แค่ภาษาเดียวนั่นแหละ <laughs> ผมก็อ่านได้แต่ภาษาอังกฤษ นะครับ อ๋อ ก็จะมีวิธีนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ส่วนที่เขาอยู่ในกล่องนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายชาร์จแหละ ปกติเขาจะต้องแถมสายชาร์จมาครับ เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ อ่า ผมแกะแล้วนะ โอเค วู้ยาวมากเลยคลิปนี้แปดนาที เดี๋ยว คลิปรีวิวการใช้นี่สักสองนาทีพอ <laughs> โอเคครับ ออกมา อ๋อ แถมมาเป็นหัว ชาร์จ Type C นะครับ นี่อลูมิเนียมค่อนข้างดีนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ สแตนเลส นั่นครับ สแตนเลสที่เขาใช้นะครับ ในการผลิตดีมากครับ อืม เฮ้ย นักเรียนซื้อของดีให้นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ครับ ของที่มีทั้งหมดตอนนี้นะครับ ที่ได้มานะครับ ก็คือจะมีตัวหูฟังนะครับ กับเคสนะครับ แล้วก็สายชาร์จ คู่มือนะครับ อีกอันนึงผมคิดว่ามันน่าจะเป็นใบรับประกันนะครับ นี่อันนี้ใบรับประกันนะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าราคาน่าจะอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไป search Google ก่อน หรือไม่ก็ไปถามนักเรียนก่อนว่าซื้ออันเท่าไหร่ให้ นี่ครับโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใช้ก่อน แล้วผมจะไปเปิดคลิปอีกทีนึงว่า เออ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึงข้อเสียเลยนะครับ ผมเชื่อว่าอันเนี้ยดีอยู่แล้วครับ ข้อเสียอยู่ที่ว่าผมรับได้หรือรับไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ งั้นก็เดี๋ยวไปดูคลิป เดี๋ยวไปดูหลังจากที่ใช้เสร็จนะครับ โอเค โอเคครับ หลังจากที่ โอ้โห หน้าโคตรดำ ขอบตาครับ เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอน <laughs> นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ไปลองใช้มาแล้วนะครับ หูฟังก็ โอ้ดีมากครับ มีการตัดเสียงรบกวนที่ดีมากเลยครับ หลังจากนั้นก็ นอกจากเรื่อง นอกจากเรื่องเขาเรียกอะไรนะ การตัดเสียงที่ดีนะครับ เวลาใส่แล้วเท่มากเลยครับ แฟนยังแซวเลยครับว่าเหมือน เหมือนอะไรนะครับ เหมือน เหมือนผมเป็น เหมือนผมเป็นคนขับรถไอ้ เหมือนมือถือผมเนี่ย เหมือนเป็น รถแบบ รถราคาไม่กี่บาท แต่หูฟังเนี่ยเหมือน Lamborghini มาให้ <laughs> แต่สัญลักษณ์มันก็เหมือนนะครับ เออ สวยมากครับ หูฟังดูหรูแล้วก็เท่มากเลยครับ คราวนี้เนี่ย ผมลองเอาไปใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า เออ ตัวหูฟังเนี่ยมีไมค์ มีไมค์ มีไมโครโฟนส่วนตัวของมันนะครับ คราวนี้เนี่ย เวลาใช้โทรหานะครับ หรือใช้โทรหาหรือ วิดีโอคอลเนี่ย เสียงจะได้ยินฝั่งตรงข้ามจะได้ยินชัดเจนมากนะครับ โดยการทดสอบแล้วนะครับ ถามแฟนดู ถึงแม้ว่าจะเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ใกล้ๆ ไกลๆก็ตามนะครับ ปรากฏว่าเสียงเนี่ย ผมพูดเสียงดังไม่แม่ไม่มั่นใจนะ อันนี้ผมลอง test โดยการใช้ไมค์ของหูฟังนะครับ ในการอัดครั้งนี้นะ ผมลองเอามือถือนะครับ ไปวางไว้ไกลๆดู แล้วก็ลองพูดกับแฟนนะครับ ผ่านมือถือ ปรากฏว่าเนี่ย เออ โอเค แฟนได้ยินชัดมากครับ แฟนได้ยินชัด เสียงไม่ delay นะครับ ถือว่าหูฟังทำได้ดีมากครับ สอง ตัวเคสนี้นะครับ ผมใช้นะครับ ในการขับรถรับส่ง เอ้ย ไม่ใช่ขับรถรับส่ง ไปส่งนักเรียนใช่ไหมครับ ก็เสียบหูฟังไว้ เหมือน เหมือนที่ทำกับหูฟังกันก่อน ก็จะเสียบหูฟังไว้ แล้วก็คราวนี้เนี่ย พอเสียบหูฟังเสร็จแล้วเนี่ย ก็ ลองชาร์จนะครับ ประมาณ สี่ห้า ครั้ง ปรากฏว่าแบตของตัวเคสเนี่ยอึดมากครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หมดครับ ถ้าเกิดเสียบปุ๊บก็จะชาร์จตลอด ยังไม่ได้ชาร์จเคสเลยครับ เคสเนี่ยถือว่า ชาร์จได้ดีนะครับ ประเด็นต่อมาคือ layer ของเสียงนะครับโอ้โห นอกจาก layer ของเสียงมันจะมีเยอะมาก มีเยอะนะครับ มีหลายชั้นมากนะครับ ถ้าเกิดใครตัดต่อวิดีโอเนี่ย มันจะมีการแบ่ง layer ของเสียงเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นใช่ไหมครับ ในการใส่เสียง ถ้าเกิดคนทำวิดีโอเนี่ยจะรู้นะครับ คราวนี้เนี่ย layer ของเสียงเนี่ยมันมันมีเยอะมากครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันกี่ layer แต่เยอะมาก และนอกจากจะมี layer ของเสียงที่เยอะแล้วเนี่ย มันมีการแบ่งเสียงตื้นกับเสียงลึก อ่า ซึ่งหูฟังอันเก่าไม่มี เออ หูฟังอันเก่าไม่มี แต่หูฟังอันนี้นะครับ มี นะครับ บางทีฟังไปเนี่ย เอ้ยทำไมเสียงมันฟังดูลึกจัง แล้วก็ เอ้ยทำไมเสียงมันตื้นจัง เออ มันมีการแบ่งระดับของความตื้น ความใกล้กับความไกลของเสียงครับ แบ่งความลึกของเสียงแล้วกันครับ ผมใช้คำนี้เนาะ ก็แบ่งความลึกของเสียงด้วย ถือว่าหูฟังที่ทำมาได้ดีมากครับ ส่วนราคานะครับ ตัว S เนี่ยเท่มากเลยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมขอไม่บอกแล้วกันครับ แต่ผมบอกว่ามันค่อนข้างราคาสูงมากครับ นะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นักเรียนที่ซื้อมาให้นะครับ เป็นตอนในวันนั้นอ่ะผมบอกว่านักเรียนถามว่าครูแกะหรือยัง ผมก็เลยบอกว่าผมยังไม่แกะนะครับ นักเรียนก็เลยแซวว่าครูจะทำรีวิวใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าใช่นะครับ นักเรียนบอกว่าผมเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ <laughs> นะครับ ก็โอเคครับ ก็คลิปที่แล้วบอกว่าจะพูดสองนาทีอันนี้สามนาทีแล้ว นะครับ ก็ หูฟังก็ดีครับ โอเคครับ การเลือกซื้อหูฟังเนี่ยสำหรับผมนะครับ ก็เหมือนกับผมบอกครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่บอกเลย ก็คือ การเลือกซื้อหูฟังเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอะไร ถ้าเกิดสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่น ผมจะซื้อมือถือมาเล่นเกม ผมก็ต้องทำใจว่าถ้าเกิดซื้อ gaming phone gaming phone มันจะถ่ายรูปไม่ค่อยดี ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย หูฟังก็เหมือนกันครับ มันจะมีข้อดีบางอย่าง และอาจจะมีข้อเสียบางอย่าง ซึ่งผมก็จะไม่พูดข้อเสียนะ แต่ข้อดีของหูฟังนี้ก็บอกได้เลยว่ามันเยอะกว่าข้อเสียเยอะมากนะครับ ซึ่งข้อเสียมันก็ มีแหละ แต่ก็ช่างมันครับ ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าผมไปตัดต่อเนี่ยก็น่าจะประมาณสักสิบ สิบสามถึงสิบสี่นาที ถ้าดูมาถึงตอนสุดท้ายได้เนี่ยโอ้คุณ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ แค่ดูก็ดีใจ หรือว่าคุณแค่กดผ่านมา ผมก็ดีใจแล้วครับนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและชมจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็พบเจอกันใหม่ครับ ครูคริส Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ